ฮัลโหล สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนคลองบางแก้วทุกคน นะวันนี้กลับมาพบกันในวิชาสุขศึกษา นะครับ สอนโดยครูอติเทพวงษ์จำปาเช่นเคย โดยในวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 แล้วนะครับ เรื่องความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เราเรียนกันเรื่องการ รักสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร 5 หมู่ นะครับ โภชนะบัญญัติกี่ประการนะครับ การดูแลตนเองนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องความปลอดภัยในชีวิต บทที่1นะครับ เรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งใจ นะครับ และ มีสาเหตุหลายประการนะครับ ซึ่งเกิดจาก ความประมาทด้วยนะครับ และเกิดได้ ทุกที่ทุกเวลา เรามาดูถึงสาเหตุของอุบัติเหตุภายในบ้าน นะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ยมีหลายสาเหตุเลยนะครับ ส่วนใหญ่มักเกิดจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัย เช่น ความประมาท การไม่ระมัดระวังของผู้อยู่อาศัยนะครับ โดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในบ้านเนี่ยมีดังนี้ นะครับ หนึ่งเลยคือการเคลื่อนไหว ไม่ระวัง เช่นการวิ่งเล่นในบ้าน นะครับ ก็ทำให้เกิดการลื่นล้มหรือชนสิ่งของต่างๆนะครับ และวิ่งขึ้นลงบันได ก็มีเป็นสาเหตุของการตกบันได นะครับ สาเหตุที่2คือการใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ระมัดระวัง นะครับ เช่นใช้มือหรือสิ่งของในแหย่ปลั๊กไฟ หรือเสียบปลั๊กไฟขนาดมือเปียกนะครับ ก็ทำให้เกิดไฟดูดได้นะครับ เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้นะครับ ใช้เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุด สาเหตุที่3นะครับคือการใช้สิ่งของไม่ถูกวิธีนะเช่นเปิดแก๊สทิ้งไว้ไม่ยอมปิดนะครับจุดไม้ขีดไฟเล่นนะครับใช้ของมีคมอย่างไม่ระมัดระวัง นะครับดูจากภาพนะครับเด็กถูกผู้หญิงถูกมีดบาด นะครับเด็กผู้ชายตอกตะปูเนี่ยไปโดนมือตัวเอง นะฮะ โดยนะครับอุบัติเหตุภายในบ้านเนี่ยนะครับ มีไม่ใช่แค่การ ชนหรือการล้มนะครับรวมไปถึงการไฟถูกไฟฟ้าช็อตการถูกมีดบาดหรือว่าเกิดไฟไหม้นะครับ อัคคีภัยต่างๆนะครับไม่ใช่แค่อาการลื่นล้มบาดเจ็บเฉยๆนะครับมี อุบัติเหตุภายในบ้านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างที่ครูบอกไปในสาเหตุ นะครับดูอย่างรูปตกบันไดบ้างนะครับเด็กเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับทำอาหารแล้วไฟไหม้หรือว่าพื้นลื่นก็ไปเดินลื่นล้ม นะครับ ทีนี้เรามาดูถึงวิธีการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านกันบ้าง นะครับการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับคือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนควรรู้วิธีป้องกันอันตรายซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ วิธีป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ 1คือตรวจดูสภาพของเล่นก่อนเล่น หรือตรวจดูอุปกรณ์ในบ้านก่อนใช้งานเสมอ เช่นเราจะเล่นของเล่น นะครับเราก็ดูซิว่าของเล่นชิ้นนั้นเนี่ยมันชำรุดหรือมีส่วนแตกทำให้บาดมือหรือว่าอะไรเราได้ไหม นะครับหรือตรวจดูอุปกรณ์ในบ้านก่อนใช้งานเช่นพัดลมเราจะใช้พัดลม เราก็ดูซิว่าพัดลมเนี่ยมันอยู่ในสภาพดีไหมนะครับทรุดโทรมไหม นะครับตรวจดูทุกๆอย่าง 2ก็คือไม่ควรเล่นสิ่งของที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ เช่นของมีคมวัตถุไวไฟอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นต้น นะครับเช่นอย่างที่บอกของมีคมพวกมีดพวกอะไรก็เด็กเราไม่สมควรไปเล่น นะครับวัตถุไวไฟเช่นแก๊ส ไฟแช็กหรือว่าไม้ขีดไฟเนี่ยเราไปเล่นก็อาจทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้เลยนะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะซึ่งอาจจะเกิดไฟรั่วนะครับไฟดูดเราก็ได้ไม่ควรนำไปเล่นเด็ดขาด นะครับ 3ไม่ควรวิ่งเล่นในบ้านนะครับเพราะอาจชนคนอื่นหรือสิ่งของได้นะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว 4นะครับไม่ควรปีนป่ายขึ้นบนที่สูงเช่นโต๊ะตู้ต้นไม้กำแพงนะครับเพราะอาจทำให้พลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บ นะครับ 5เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วเนี่ยต้องเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ 6ควรแจ้งผู้ใหญ่ให้ทราบเมื่อพบสิ่งผิดปกติอยู่บนพื้น เช่นน้ำน้ำมันเศษแก้วนะครับเศษกระเบื้อง หรือพบเครื่องใช้ในบ้านชำรุดเสียหายนะครับนี่6ข้อนี่คือวิธีป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้าน นะครับเราต้องมีความระมัดระวังตรวจดูทุกอย่างตรวจเช็คทุกอย่าง นะครับ และไม่ดื้อไม่ซนเกินไปนะครับ นี่คือวิธีป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้าน ทีนี้นะครับ เมื่อเราป้องกันแล้วแต่มันก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่ เราก็จะมาดูวิธีขอความช่วยเหลือบ้าง เมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน นะครับหนึ่งเลยนะครับ วิธีขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับ ให้รีบร้องขอความช่วยเหลือ นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตนเองหรือคนอื่น ให้ผู้ใหญ่ทราบโดยทันที นะครับ เช่นเราล้ม นะครับ เราก็ต้อง บอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้เขามาดูว่าเราเนี่ยมีแผลบาดเจ็บตรงไหนเขาจะได้ช่วยเรารักษา 2นะถ้าเกิดการบาดเจ็บขึ้นกับตัวเองเนี่ยให้บอกการบาดเจ็บและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ชัดเจน นะครับ เช่น เราวิ่งล้มนะครับ เข่ากระแทก นะครับ ก็ให้บอกพ่อแม่ นะครับว่าเราเนี่ยไปวิ่งเล่นมานะครับ และเราเกิดสะดุดล้ม นะครับ ล้มตรงไหนนะครับ บริเวณไหน นะครับ มีเศษอะไรอยู่ไหมนะครับ ก็ให้แจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองให้ครบทุกอย่างห้ามโกหก 3นะครับ ถ้าเกิดการบาดเจ็บกับคนอื่นเนี่ยให้รีบบอกสถานที่เกิดเหตุและการของ คนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ อย่างเช่นเราเห็นน้องตกบันได เราก็ช่วยบอกแม่ว่าเห็นน้องตกบันได ตกลงมากี่ขั้น นะฮะ ส่วนไหนกระแทกก็บอกไปให้ครบ นะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะได้ ช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาลนะครับ จบไปแล้ว นะครับสำหรับเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านวันนี้ นะครับ การบ้านของเรานะให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมวิธีการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านคนละ1กิจกรรม นะครับ พร้อมถ่ายภาพส่งลงอัลบั้มส่งงานคนละ1ภาพ ครับซึ่งครูได้บอกไปแล้ว นะครับ วิธีป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านมีทั้งหมด6ข้อนะครับ ให้นักเรียนเลือกทำมา1อย่าง นะครับ แล้วก็ถ่ายรูป นะครับ ในการทำกิจกรรมนั้นๆนะครับ ส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชาสุขศึกษา นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ